เสียงเด็กไม่มีเลยแม้แต่เสียงเดียว ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ เสียงเดิน หรือเสียงพูดคุย บรรยากาศเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ห้องพักครูอยู่ทางนี้นะครับ ครูชัดชัยกล่าวเสียงเรียบก่อนจะพาเธอเดินลัดข้าอาคารเรียน ไปยังส่วนท้ายของโรงเรียน ตรงนั้นมีบ้านไม้ชั้นเดี่ยวเล็กๆอยู่เรียงกันสามหลัง มีหลังหนึ่งถูกปิดตายด้วยไม้กระดาน อีกสองหลังมีลักษณะคล้ายกันแต่ดูใหม่กว่า ครูต่ายจะพักที่หลังขวาสุดนะครับ หลังนี้มีน้ำไฟพร้อม เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่มาดูแลให้ เขาพูดแล้วชี้ไปยังบ้านพักที่ว่านั้น ครูต่ายพยักหน้าขอบคุณ ก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆแล้วสายตาก็สะดุดกับบางสิ่ง ด้านหลังบ้านพักครู มีซอยแคบๆคั่นระหว่างแนวต้นไม้รกชัก กับสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ ที่แทบจะมองไม่เห็นเพราะเถาวัลย์ปกคลุม เธอเดินเข้าไปใกล้ มองผ่านช่องแหวกของใบไม้ เห็นบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่ลึกเข้าไป มันดูเก่าและทรุดโทรมกว่าบ้านหลังอื่นๆ ไม่มีเลขที่ ไม่มีป้าย ไม่มีรั้วกั้น แต่ประตูปิด